สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีมีนทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ 1-15 สิงหาคมช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะ เพื่อที่ว่าท่านฟังแล้วท่านจะได้มีสติในการทำงานและการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะชาวราศีมีนในช่วงนี้ท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะเช่นจะได้เริ่มต้นลงมือทำอาชีพที่อยากจะทำหรือได้เริ่มต้นกับงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆบางท่านก็กำลังซุ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ส่งผลให้ท่านไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวมากนะคะเป็นช่วงที่ท่านยุ่งตลอดเวลาและเป็นช่วงที่ท่านจะต้องแก้ไขกับปัญหาเป็นระยะระยะนะคะแต่ด้วยสติปัญญาไอเดียและไหวพริบค่ะเป็นช่วงที่ท่านจะแก้ไขกับปัญหาได้เก่งมากๆท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะช่วงนี้จะมีคนเข้ามาขอร้องให้ท่านนั้นแก้ไขกับปัญหาหรือว่าแก้ไขงานที่เขาทำผิดพลาดบ่อยกว่าช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้จะมีงานแก้งานซ่อมเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบค่อนข้างที่จะบ่อยพอสมควรนะคะช่วงนี้งานของท่านจะต้องใช้ความพยายามและอดทนสูงค่ะเพราะว่าบางครั้งมักจะเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดหรือว่าเป็นงานที่ประมาทไม่ได้เลยนั่นเองนะคะแต่ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามค่ะสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จและผลงานออกมาดีเป็นที่น่าพอใจสำหรับท่านและผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้าของงานแต่สิ่งที่อยากจะขอเตือนนะคะชาวราศีมีนก็คือว่าช่วงในระยะเวลานี้ให้ท่านระมัดระวังคนเข้าใจผิดในคำพูดเช่นท่านสั่งอีกอย่างเขาจะทำอีกอย่างหรือท่านพูดอีกอย่างเขาจะแปลความหมายเป็นอีกอย่างขอให้ท่านระมัดระวังนะคะข้อนี้ก็สำคัญมากๆนะคะช่วงนี้ท่านจะโดนคนจ้องที่จะหาผลประโยชน์ จากตัวท่านโดนเอารัดเอาเปรียบโดนหลอกโดนโกงโดนตัดหน้าช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนมาให้มากๆนะคะ คนจะทำให้ท่านเสียหาย คนจะทำให้งานของท่านติดขัดล่าช้า และมีปัญหาท่านจะต้องแก้ไขจึงจะสำเร็จ ถ้าท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือน จะไม่มีใครทำอะไรท่านได้ ถึงแม้ว่าเสียหายก็จะเสียหายน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ ส่วนปัญหาที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้จะดีขึ้น มีทางแก้ทางออกนะคะ หรือไม่ก็บางปัญหาก็จะจบลงด้วยตัวของมันเอง ท่านไม่ต้องทำอะไรค่ะ ปัญหาจะจบลงเอง งานที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้ก็จะจบลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าสำหรับงานที่เริ่มต้นทำในช่วงนี้ ท่านจะต้องตั้งใจทำให้ท่านอดทนนิดนึง ใจเย็นๆ อย่าใจร้อน เพราะอยู่ในช่วงที่ทำไปแก้ไขไปแต่ถือว่ามีความคืบหน้านะคะ งานจะไม่สะดุดหรือหยุดอยู่กับที่นั่นเองค่ะ แต่ขอบอกล่วงหน้าเลยนะคะว่าช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยมากๆ งานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่ก็เพิ่มเข้ามา เรียกได้ว่างานเยอะท่วมหัวกันเลยทีเดียว แถมงานบางงานจะมีการจำกัดเวลาในการทำ ส่งผลให้ท่านนั้น งานค่อนข้างที่จะยุ่ง วันหยุดไม่ได้หยุดต้องทำงานล่วงเวลา ให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ ช่วงนี้ท่านจะยุ่งจนแทบไม่มีเวลาส่วนตัวเลยทีเดียว แต่ท่านโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าช่วงนี้ท่านยังคงมีคนคอยช่วยเหลือ หากท่านติดขัดมีปัญหาขึ้นมาจริงๆ จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย แม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็จะสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้ท่านเดินทางบ่อยค่ะ จะได้ติดต่อพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา จะมีการติดต่อประสานงานกับคนอื่นๆบ่อยขึ้นนะคะ และอยู่ในช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้างานคนรอบข้าง จะเรียกใช้ไหว้วานท่านบ่อยขึ้น ช่วงนี้คนมักจะนึกถึงท่าน หากมีอะไรเกิดขึ้น มีปัญหาเกิดขึ้นกับงานหรือว่ามีงานใหม่ๆเข้ามา ก็จะเรียกใช้ท่านเป็นคนแรกๆ ท่านจะได้รับมอบหมายให้ทำงานบางอย่าง ซึ่งเป็นงานที่ท่านไม่ได้ รับผิดชอบเป็นประจำนะคะ และไม่สามารถบอกใครได้ และไม่ว่าท่านกำลังทำงานอะไรอยู่ก็ตาม หากงานนั้นเป็นการเริ่มต้นใหม่ หรือว่าท่านได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบโปรเจกต์ที่มีความสำคัญต่อหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่ท่านทำงานอยู่ ขอให้ท่านจงทำให้เต็มที่นะคะ ทุ่มเทให้เต็มที่ เพราะว่างานชิ้นนั้นจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียง คนจะชื่นชมและยกย่อง ฉะนั้นให้ท่านทำเต็มที่ลุยให้เต็มที่ไปเลยค่ะ ช่วงนี้ทำงานให้มาก และเถียงให้น้อยลง พูดให้น้อยลง ห้ามทะเลาะกับใครโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคนที่มีอายุงานมากกว่าท่าน เพราะท่านจะเสียหาย ให้ท่านสะสมผลงานนะคะ เพราะอยู่ในช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่กำลังช่วยเหลือและผลักดันให้โอกาสท่านนั่นเองค่ะ การติดต่อประสานงานต่างๆ จะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้าง ขอให้ท่านระมัดระวังนะคะ แต่ทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้ ช่วงนี้ปาดเหงื่อรายวันค่ะ แต่จะไม่แย่อย่างที่ท่านคิดนะคะ ขอย้ำให้ท่านระมัดระวังคนเอารัดเอาเปรียบหรือว่าโกงท่าน โดยเฉพาะท่านใดที่มีหุ้นส่วน มีลูกน้องมีบริวาร ถ้าทำมาค้าขาย รับงานอิสระก็ให้ระมัดระวังลูกค้าในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะมาที่การเงินของชาวราศีมีนกันบ้างค่ะการเงินของท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะเป็นช่วงที่จะมีรายจ่ายที่เกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้านและบุคคลภายในบ้านของท่านค่อนข้างเยอะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวกับคู่ครองคนรักหรือว่าบุตรหลานและสัตว์เลี้ยงภายในบ้านของท่านเป็นหลักรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านจะจุกจิกมากช่วงนี้จะมีข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านบางอย่างหายหรือไม่ก็แตกหักชำรุดพังเสียหายซ่อมไม่ได้ต้องซื้อของชิ้นใหม่มาทดแทนหรือไม่ก็หมดเงินไปกับการตกแต่งบ้านตกแต่งสวนนะคะหมดเงินไปกับการเดินทางเพิ่มมากขึ้นหมดเงินไปกับการพบปะผู้คนกินเลี้ยงสังสรรค์ออกงานสังคมบ่อยค่ะช่วงนี้ท่านหมุนเงินหนักมากนะคะ ขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายนะคะเพราะว่ารายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามาบ่อยพอสมควรบางท่านหมดเงินไปกับงาน เช่นซื้ออุปกรณ์การทำงานบางอย่างเพิ่มเติมหรือไม่ก็บางท่านมีการนำเงินไปลงทุนเพิ่มหรือว่าต่อยอดข้อดีถึงแม้ว่ารายจ่ายของท่านนั้นจะเพิ่มมากขึ้นแต่ท่านจะสามารถบริหารจัดการได้หมุนเงินได้คล่องขึ้นค่ะเพราะว่าท่านมีดวงได้เงินพิเศษพิเศษซึ่งเป็นเงินที่ท่านนั้นไม่ได้รับเป็นประจำเป็นช่วงนี้นะคะเช่นมีดวงได้เงินพิเศษจากงานพิเศษซึ่งเป็นเงินและที่สำคัญจะมีคนใช้ไหว้วานและให้ค่าตอบแทนเป็นเงิน ได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหาหรือว่าได้เงินจากการเจรจาต่อรองจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างแน่นอนค่ะเรียกได้ว่าขาดเงินก็จะมีทางแก้ทางออกคนช่วยเหลือและจะเป็นคนเดิมๆที่เคยช่วยเหลือท่านมานะคะหากท่านพื้นฐานดวงดีๆนะคะช่วงนี้ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ว่าจะได้ไม่มากนะคะได้มาแล้วถึงขั้นร่ำรวยปลดหนี้ปลดสินยังไม่ใช่ชาวราศีมีนขอให้ท่านเสี่ยงอย่างมีสติเสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอค่ะท่านใดที่ค้าขายขายดีแต่ว่าท่านจะเหนื่อยกับการขายพอสมควรพยายามกระตุ้นยอดขายเรื่อยๆนะคะหรือมองหาไอเดียใหม่ๆมาช่วยเพิ่มยอดขายจะมีเหตุให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่ะแต่ว่าโดยรวมท่านมีกินมีใช้เงินไม่ถึงขั้นขาดมือทุกๆปัญหาท่านก็จะสามารถแก้ไขได้เสมอทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวรวมไปถึงเรื่องของการเงินด้วยนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะคนโสดช่วงนี้ท่านโดดเด่นมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ท่านถูกชะตาอยากพูดคุยด้วยนะคะเพราะช่วงนี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามาค่ะแต่ก็ขอให้ท่านนั้นค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อนอย่าเพิ่งไว้ใจเขามากจนเกินไปนะคะเพราะหากไม่ใช่อีกไม่นานค่ะเขาจะเปิดเผยธาตุแท้และตัวตนของเขาออกมาเองนะคะส่วนท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้วช่วงนี้ชีวิตคู่ราบรื่นไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีโอกาสได้เดินทางไปนั่นมานี่ด้วยกันบ่อยขึ้นแต่ว่าบางช่วงท่านอารมณ์ค่อนข้างที่จะสวิงนะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขอให้ท่านมีสติและใจเย็นๆเพราะว่าโดยรวมชีวิตคู่ถือว่ามีความสุขดีค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ขอให้ท่านระมัดระวังอาการปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เช่น ปวดข้อเข่าข้อศอก ปวดเอวหลังคอบ่าไหล่ และให้ท่านระมัดระวังอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ เดินเตะนั่นชนนี่หัวชน นั่นชนนี่ไม่น่าจะเจ็บตัวก็เจ็บตัวนะคะ และให้ท่านระมัดระวังเป็นหวัดและติดเชื้อต่างๆได้ง่ายมาก ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ ในช่วงนี้ โดยเฉพาะเรื่องอุบัติเหตุจะทำอะไรก็อย่าประมาทและใจร้อนค่ะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างนะคะ ช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาล โรงทานบริจาคโรงศพ หากมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญก็แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการบริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟ และเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้ง หากท่านไม่สะดวกที่จะทำบุญจะด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบได้นะคะ ก็แนะนำให้ท่านสวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆก็ได้ค่ะ ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมานะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย ขอให้ทุกท่านนั้นร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ